ต้นไม้ในไร่อาจสร้างรายได้ที่คุณไม่เคยรู้ ต้นไม้หลายต้นอาจอยู่กับเกษตรกรไทยมายาวนาน โดยที่ไม่เคยถูกนับมูลค่า บางต้นปลูกไว้กันลม บางต้นให้ร่มเงา และบางต้นแค่อยู่เฉยๆริมคันนา แต่วันนี้ต้นไม้เหล่านั้นอาจกลายเป็นรายได้ใหม่ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตครับ แล้วคาร์บอนเครดิตคืออะไร คาร์บอนเครดิตคือสิทธิ์ที่เกิดจากการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม ในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีต้นไม้ ต้นไม้จะช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากอากาศ และปริมาณที่ดูดซับได้จะถูกแปลงเป็นเครดิตที่มีมูลค่า ซึ่งเครดิตเหล่านี้สามารถขายให้กับบริษัทที่ต้องการชดเชยการปล่อยก๊าซเกิดเป็นรายได้จากต้นไม้ที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองครับ ยิ่งคุณมีต้นไม้มาก ยิ่งดูดซับได้มาก ยิ่งมีโอกาสสร้างรายได้มาก แล้วต้องเริ่มต้นยังไง เพื่อเป็นการกระจายโอกาสในการเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ทำให้แพลตฟอร์มคาร์บอนเครดิตเข้ามามีบทบาทสำคัญ และเป็นตัวกลางในการเก็บบันทึกจำนวนคาร์บอนเครดิตที่เรามี พร้อมขายต่อไปยังบริษัทต่างๆ ที่ต้องการซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อชดเชยครับ ขั้นตอนแรก เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่วัดค่าปริมาณคาร์บอนที่สะสมในเนื้อไม้ เพื่อประเมินเป็นคาร์บอนเครดิต และทำการบันทึกเข้าระบบ หลังจากนั้นเจ้าของพื้นที่สามารถเข้ามาเช็คข้อมูลได้ในแพลตฟอร์มคาร์บอน โดยวิธีใช้งานในเบื้องต้น ให้ทำการเข้าสู่ระบบเข้ามาในแพลตฟอร์ม ก็จะสามารถเห็นข้อมูลของพื้นที่ตัวเอง โดยจะมีรายละเอียดเช่น พื้นที่แปลงต้นไม้ จำนวนต้นไม้ ชนิดพันไม้ เส้นรอบวงต้นไม้ ความสูงของต้นไม้ และปริมาณคาร์บอนสะสมครับ แพลตฟอร์มคาร์บอนเครดิต เป็นหนึ่งเทคโนโลยีดิจิทัล ที่โครงการวันตำบลวันดิจิทัล OTOD Smart Living ให้การส่งเสริมเกษตรกรไทย ได้เกิดการประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ชุมชนหรือเกษตรกรที่สนใจเป็นเจ้าของเทคโนโลยีดิจิทัลที่ได้มาตรฐาน สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้ วันตำบล วันดิจิทัล OTOD Smart Living ดิจิทัลของชุมชนเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิม